สวัสดีครับผู้ชมนะที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับผมอาจารย์ทวีลายมือคือแผนที่นะครับก็อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะ มาดูลายมือในรูปแบบของระบบเมทริกซ์เช่นเคยนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะอธิบายให้เจ้าของลายมือเข้าใจแล้วครับว่าระบบเมทริกซ์มีอะไรบ้างนะครับในขั้นตอนที่มาทำที่สำนักงานนะครับการดูในรูปแบบของระบบออนไลน์นะครับก็คือการดูทำแบบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับจะไม่ได้รายละเอียดอะไรมากมายนะครับประมาณสัก 50-60% เองนะครับแต่ที่สำคัญนะครับของเรานะครับอยู่ที่มาที่สำนักงานนะครับจะมีรายละเอียดมากมายก็คือมีการวัดมือนะครับอันดับแรกครับที่มาที่สำนักงานเนี่ยต้องทำเลยก็คือมีการวัดมือนะครับวัดเพื่อหาจุดอายุปัจจุบันของเรานะครับว่าจุดอายุของเราอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับต่อมานะครับพอวัดมือเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะ ทาหมึกนะครับทาเพื่อเห็นเส้นเล็กๆนะครับที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนั่นเองนะครับ พอทาเสร็จเรียบร้อยก็จะกดลงที่กระดาษแล้วครับเพื่อที่จะได้รูปลายมือแบบนี้ขึ้นมานะครับนี่คือการมาทำที่สำนักงานนะครับจะมีรายละเอียดแบบชัดเจนก็คือมีเส้นสีแดงนะครับเส้นสีแดงนั่นมีความสำคัญในการดูนั่นเองนะครับจะสามารถตอบเหตุการณ์ปัจจุบันได้นั่นเองนะครับเส้นสีแดงนั่นคือ ได้จากขั้นตอนวัดในขั้นตอนแรกนะครับคำถามยอดนิยมก็คือการงานการเงินความรักขณะนี้เป็นอย่างไรนะครับสีแดงก็จะสามารถตอบได้เลยนะครับใต้เส้นสีแดง1มิลลิเมตรนะครับย้ำนะครับว่า1มิลลิเมตรมีความละเอียดมากนะครับก็ถือว่ามีความละเอียดนะครับสามารถตอบว่า1มิลลิเมตรก็คือ1ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับเหนือเส้นสีแดงขึ้นไปอนาคต1มิลลิเมตรเช่นกันนะครับก็จะตอบเรื่องของอนาคตนะครับว่าถ้าเกิดธุรกิจของคุณเนี่ยถ้าเกิดลงทุนไปเนี่ยมันจะดีหรือไม่ดีดีกี่ปีไม่ดีกี่ปีฉะนั้นการวางแผนในรูปแบบของระบบเมทริกซ์มาทำที่สำนักงานจึงมีความจำเป็นมากๆนั่นเองนะครับถ้าเกิดท่านใดนะครับที่จะออกงานหรือจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะครับสำคัญมากเลยนะครับต้องมาดูก่อนออกนะครับอย่าออกก่อนมานะครับเพราะของเราเป็นการวางแผนนะครับถ้าเกิดคุณออกก่อนมาก็ทุกอย่างก็คงแก้ไขไม่ได้นั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับทีนี้มาดูนะครับเส้นลายมือนะครับมือนี้ก็จะบอกใบ้ไปนิดนึงก่อนนะครับว่าทำอาชีพค้าขายนะครับ ค้าขายทีนี้เรามาเวลามาดูเรื่องของค้าขายเนี่ยนะครับในมือขวาจะช่วยได้ในเรื่องของการดูการเงินนะครับมือนี้บ่งบอกถึงเรื่องของช่วงไหนที่ทำงานการเงินได้ดีช่วงไหนที่มีปัญหาเรื่องของการเงินฉะนั้นเราจะดูได้แค่นี้นะครับเพราะไม่มีเรื่องของเงินเดือนเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองนะครับคือเงินจะเข้าเขาเต็มๆนั่นแหละนะครับจะดูนะครับอันดับแรกนะครับเกิดการเป็นแม่ค้าเนี่ยจะดูทั้งซ้ายทั้งขวาเลยก็ได้ก็คือสิ่งสำคัญเลยก็คือเนินนี้นะครับนี่คือเนินที่เป็นแม่ค้านะครับใครก็ตามนะครับที่เป็นแม่ค้าส่วนมากจะใช้เนินนี้คือเนินของการพูดนั่นเองนะครับแบบนี้ถือว่าการพูดดีไหมนะครับการพูดดีแน่นอนนะครับเพราะในวงนี้นะครับเราเนินพุธนะครับการเจรจาค้าขายถือว่านี่คือดวงนี้ก็ถือว่ามาถูกทางอันดับแรกนะครับก็คือมีเส้นด้วยเห็นไหมครับเส้นตรงนี้นะครับที่มันตั้งขึ้นเนี่ยที่แป้งขาวๆเนี่ยผมไม่ขีดซ้ำนะครับ นี่คือเป็นเส้นเกี่ยวกับวาทศิลป์นั่นเองนะครับการพูดต่อมานะครับก็คือเนินอาทิตย์ก็คือกลุ่มนี้แหละครับเนินอาทิตย์เนี่ยบ่งบอกว่าถ้าเกิดเราค้าขายเนี่ยเราจะมีชื่อเสียงไหมนะครับตรงนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับเรื่องของเนินอาทิตย์ก็ไม่ใช่ว่าจะไปใช้กับระบบข้าราชการอย่างเดียวนะครับฉะนั้นการค้าขายของเราจะมีคนรู้จักหรือไม่นะครับแบบนี้ถือว่าเรามีอำนาจในการต่อรองหรือไม่คือไม่ใช่ว่าไปขายแล้วจะมีแต่คนเซ็นอย่างเดียวพอคนเซ็นก็ไม่ได้ตังค์อย่างนี้ก็ได้นะครับหมายถึงว่าต้องดูที่เนินอาทิตย์ด้วยนะครับเห็นไหมครับเนินอาทิตย์ของเขาแตกช่อนะครับเห็นไหมครับมันแตกเป็นง่ามเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับสวยมากๆเลยนะครับตรงนี้ผมยังไม่เขียนทับนะครับให้รู้ว่ามันเป็นง่ามแบบนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็ตั้งลงมานะครับผมโอบล้อมมันไปนะครับ นี่นะครับมันตั้งแบบนี้นะครับก็กลายเป็นว่าถ้าเกิดเราไปค้าขายเนี่ยนะครับ ธุรกิจของเรานะครับตรงนี้ไม่ว่าจะทำเกี่ยวกับอาหารไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับทุกอย่างวงนี้ถือว่าไปได้หลายชนิดได้หลายอาชีพเดี๋ยวค่อยไปคุยกันในมือซ้ายนะครับ ต่อมานะครับ เส้นการงานเป็นยังไงเส้นการงานค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีทั้งเส้นสวนทางขึ้นสวนไปสวนมาบ่งบอกถึงเรื่องของการงานไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับนี่คือเนินเสานะตรงนี้ถือว่าเนินเสาเกี่ยวเรื่องของการงานเรื่องของอาชีพการทำเรื่องของการเงินด้วยนะครับกลายเป็นว่าเป็นลักษณะของการได้เงินมาก็มีลักษณะของการหมุนได้ก็จ่ายได้ก็จ่ายอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับนี่คือดวงนี้นะครับแม้กระทั่งเรื่องของงานก็ต้องมีการปรับแก้อยู่ตลอดเวลาแบบนี้ถือว่าเรื่องของการงานค่อนข้างที่จะ หนักใจนะครับตรงนี้ถือว่าทำได้ครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะทำงานอะไรแล้วค่อนข้างที่จะหนักใจนิดนึงนะครับตรงนี้ก็คือบางทีอาจจะเป็นเรื่องของการ เหนื่อยก็ได้นั่นเองนะครับมันมีได้หลายแบบนะครับมันตัดอยู่ตรงนี้ตัดเรื่องของความสุขเรื่องของการงานก็ได้นั่นเองนะครับกลายเป็นว่าถ้าขยันได้เงินละครับมือแบบนี้เพราะเส้นทุกเส้นมันมีพลังสังเกตนะครับทีนี้ อยากให้เห็นเส้นนี้นะครับเส้นนี้นะนี่คือผมชอบที่สุดก็คือเส้นนี้นะครับเห็นไหมครับเส้นนี้ ขึ้นเนินพฤหัสแล้วมันขึ้นมาถึงเกือบนิ้วชี้เลยนะครับสำคัญก็คือมันแหลมนะครับเราชอบที่ความแหลมของมันนะครับคือเส้นนี้ นะของเขามีความแหลมแหลมเหมือนปลายตวัดปากกาจิ๊บเข้าไปแบบนี้นะครับแบบนี้ถือว่าเป็นคนที่มีถึงไม่ต้องมีการเรียนสูงแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับลายมือแบบนี้ไม่เรียนสูงฉันก็เอาตัวรอดได้นะครับแบบนี้ เห็นไหมครับ กลายเป็นว่ามีความฉลาดแล้วเส้นวางแผนของเขาก็มีนะครับแบบนี้ถือว่าเส้นวางแผนนะครับเนี่ยตรงนี้ที่มันออกเป็นเรื่อยฝอยแบบนี้นะครับใครก็ตามนะครับแบบนี้ถือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ มักจะวางแผนก่อนทำไม่ได้ทำบ่มบาปนั่นเองนะครับนี่คือลักษณะข้อดีนะครับ ต่อมานะครับก็ไปดูที่เส้น เนินต่อไปนะครับเนินพฤหัสอะไรเงินทะเยอทะยานเนินการดิ้นรนนะครับแบบนี้ถือว่าดิ้นรนนะครับเป็นเนินทะเยอทะยานแล้วเป็นเส้นมีเส้นของโซโลมอนเข้าไปนะครับเส้นผู้เชี่ยวชาญก็เข้าไปอีกก็บ่งบอกถึงเรื่องของ คนนี้ต้องมีฝีมืออย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนนะครับฉะนั้นการค้าขายนะครับก็ต้องมีฝีมือด้านค้าขายอยู่แล้วนะครับแล้วมีความฉลาดด้วยนะครับจุดไหนที่ขายดีจุดไหนไม่ขายดี ดวงนี้ถือว่าสามารถเอาตัวรอดได้นั่นเองนะครับนี่คือลักษณะโดยรวมของมือนะครับถือว่าเป็นคนที่ลายมือสวยนะครับในมือขวาแล้วสำคัญก็คือเส้นต่อมานะครับเมื่อกี้พูดเส้นจิตใจแล้วนะครับแบบนี้ถือไม่มีความรับผิดชอบเรื่องของการงานการทำมาหากินก็เหมือนกันนะครับการค้าขายแบบนี้เอาเปรียบลูกค้าไม่เป็นนะครับแบบนี้ถือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาเลยกลายเป็นว่า เขาเรียกว่าดูคุณภาพอาหารเนี่ยนะครับแบบนี้จะไม่เอาเปรียบลูกค้านะครับก็เลยกลายเป็นว่าเป็นแม่ค้าที่ใจดีนั่นแหละนะครับแบบนี้นะครับถ้าเกิดขายไก่ย่างขายอะไรก็ไก่ก็ต้องสมราคากับ การเงินนะครับ นี่คือลักษณะของลายมือต่อมานะครับก็คือเส้นสมองนะครับเส้นสมองออกแนวฉลาดนะครับแบบนี้มีความออกแนวอังคารนะครับตรงนี้ออกมาวงมาถึงตรงนี้นะครับมาถึงแนวของนิ้วก้อยเลยนิ้วอาทิตย์มาเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นคนที่คิดอะไรก็ตามนะครับเรื่องของการงานเนี่ยนะครับไม่สำเร็จไม่เลิกนั่นเองนะครับทำแล้วถือว่าไม่สำเร็จไม่เลิกก็คือมีความทรหดอดทนนะครับแบบนี้ ถือว่าใช้ได้ครับถือว่าใช้ได้เลยนะ ต่อมาแล้วก็เส้นชีวิตนะครับเป็นยังไงนะครับความรับผิดชอบเรื่องของการงานก็มีแล้วความขยันพอไหมความขยันพอแน่นอนนั่นเองนะครับมีความอดทนอดกลั้นนะครับแบบนี้ถือว่าใช้ได้ครับเรื่องของเป็นแม่ค้ามือขวาสมบูรณ์นะครับ แต่ข้อเสียมันอยู่ที่เส้นนี้ เดี๋ยวนะครับเส้นนี้จากเส้นจิตใจวิ่งเข้ามาชนแตะเส้นชีวิตนะครับตรงนี้ต้องระวังนะครับอย่าไปเชื่อใจคนอื่นมากมายนะครับเรื่องของการเงินนะครับ ดวงนี้จะหมดเงินจากคนอื่นนะครับ ถ้าเกิดหมดในเรื่องของ ครอบครัว พี่น้องก็ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่าค่อนข้างไอบ่อยก็ต้องกินนะครับต้องจิบยาเรื่อยๆ ต่อมานะครับเรื่องของ เส้นเมื่อกี้นะครับถ้าเกิดเสียให้คนในครอบครัวก็ไม่เป็นไรแต่โดยรวมแล้วดวงนี้ถือว่าเป็นคนใจดีนะครับแต่การเงินของเขานะครับจากจุดนี้มาถึงจุดนี้ไม่ถือว่าเป็นคนใจกว้างมากมายนะครับก็กลายเป็นว่าจะใช้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเรื่องของการเงินเนี่ยนะก็ต้องมีประโยชน์นั่นแหละครับมือนี้ไม่ได้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะครับแบบนี้โดยรวมแล้วการจับจ่ายนะครับเป็นคนที่ใช้เงินเป็นก็คือประหยัดได้ละครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับเพราะเส้นก็ไม่ได้ออกแนวตกร่องนะครับแล้วก็แต่ข้อเสียด้วยการสงสารคนอื่นนี่แหละครับตรงนี้เราจะทำให้เสียนะครับตรงนี้เป็นเส้นสงสารไปนะครับฉะนั้นการสงสารนะครับก็ช่วยพอประมาณนะครับอย่าไปค้ำประกันอะไรให้ใครโดยเด็ดขาดนะครับไม่จำเป็นนะดวงนี้ถือว่าดวงตก ช่วยเหลือคนอื่นแล้วจะไม่ค่อยได้ดีเท่าที่ควรนะครับแบบนี้ถือว่าช่วยแบบความเต็มใจอันนั้นก็ไม่เป็นไรแต่อย่าให้มันเกินตัวอย่าให้มันเวอร์เกินไปก็คือช่วยในขั้นที่พอดีนั่นแหละครับอย่า ไปมากจนเกินไปนั่นเองนะครับทีนี้มาไล่จุดอายุนะครับจุดอายุของเขาอายุ45 ปีย่าง46นะครับ45ย่าง56เอ้ยพูดผิดนะครับทำไมพูดย้ำนะเนี่ย 45 ปีย่าง 46 พูดผิดนะครับ ทีนี้จุดอายุของเขาเนี่ยครับเวลาเราดูเนี่ยจุดอายุของเขา 46 ด้านบนนะครับและคำถามเนี่ยบางทีส่วนมากเจ้าของลายมือเนี่ยส่วนมากจะส่งกลับมาก็คือส่วนที่ไอ้เส้นแปลกๆพวกนี้นะครับส่วนนี้ถือว่าผมตัดออกไปนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นรูปลักษณ์เราไม่ใช้นะครับตรงนี้จะตัดออกไป นะมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างมันเพราะมันผ่านมาแล้วนั่นเองนะครับของเราเป็นเมทริกนะครับย้ำนะครับแต่ละโรงเรียนไม่เหมือนกันนะครับอย่าไปเอาผสมผสานจากโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้ก็ตอบอย่างนั้นอย่างนี้ของเราไม่ตอบนะครับก็คือที่ไม่ตอบเพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นแล้วนะครับตรงนี้ถือว่าเส้นตรงนี้ถ้าจะตอบอีกอย่างหนึ่งก็ถือว่า1นะครับจากโซนนี้เป็นโซนตั้งแต่อายุ26 ปีนะครับ25ถอยกลับไปเนี่ยนะครับดวงนี้ถือว่าไม่ดีเลยนั่นเองนะครับแบบนี้ตั้งแต่อายุ25 ปี1ปีถึง25เนี่ยนะครับอยู่ในขั้นของความลำบากเลยนะครับที่อาจจะตอบให้นิดหนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยวจะสงสัยกันนะครับลำบากยังไงล่ะอาจารย์ทีนี้ก็จะมาดูแล้วครับว่าลำบากยังไงมันจะเป็นเส้นคว่ำแล้วครับแบบนี้ เห็นไหมครับมันจะคว่ำลงคว่ำลงอย่างนี้ตลอดเห็นไหมครับแล้วตั้งตัดทั้งคว่ำ สังเกตนะครับนิยามของเรามันต้องการก็คือ V หงายแบบนี้นะครับ นี่คือลักษณะของ V หงายถ้าเป็นหงายแบบนี้อันนี้เพียงแค่ยกตัวอย่างนะครับไม่ได้ตรงนี้นะเพราะว่าจะเขียนหามุมที่มันเป็น V หงายให้ดูนะครับมันจะ V หงายแบบนี้ นะครับฉะนั้นลายมือตรงนี้สิ่งที่เราหายากในช่วงอายุตรงนี้ก็คือ V หงายมันไม่มีแบบไอ้เครื่องหมายแบบนี้มันไม่มีมันติคว่ำนะครับคว่ำเครียดเครียดเครียดหาเงินก็ไม่ค่อยเก่งช่วงนั้นหรือได้ก็มาก็ต้องมีแต่รายจ่ายกลายเป็นว่าช่วงเขาเรียกว่าถ้าแบ่งโซนของชีวิตเนี่ยนะครับถือว่าจากตรงนี้เขาจะตั้งตัวได้ตั้งแต่อายุ26ปีขึ้นไปนะครับจนถึงโน่นเลยนะครับ80 90เลยนะครับตรงนี้นะครับพูดเผื่อไว้เลยก็คือ เนี่ยตั้งแต่อายุ26ปีจน วันที่เราแก่นั่นแหละนะครับแบบนี้ถือว่าโซนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้ใช้นั่นเองนะครับแบบนี้แต่นะครับอย่าไปผสมผสานกับศาสตร์อื่นนะครับลายมือบางศาสตร์บางท่านเนี่ยเขาจะนับจากข้างบนลงมาข้างล่างฉะนั้นคำว่าข้างล่างมันตรงนี้มันจะเป็นปลายชีวิตนะครับแต่ของเราตรงนี้มันเป็นต้นชีวิตนะครับสวนทางกันนะอย่าไปยกเอามาเอ๊ะทำไมอาจารย์บอกว่าตรงนี้ <laughs> ไม่ใช่จริงๆของเรานะครับอย่าลืมว่าโรงเรียนใครโรงเรียนมันนะครับของเราตรงนี้ถือว่าผ่านไปแล้วนะครับไม่มายุ่งเกี่ยวอีกแต่ถ้าเกิดบางศาสตร์ของท่านเนี่ยท่านจะมองจากด้านบน1ปี2ปี3ปีขึ้นมาจนมาถึง70จุดตรงนี้ก็จะกลายเป็นว่าตอนแก่ลำบากก็ได้นั่นเองแต่ของเราตอนแก่ไม่ได้มาใช้ตรงนี้นั่นเองนะครับให้เข้าใจนะ ทีนี้ จุดอายุของเขาเนี่ยนะครับตรงนี้อายุ45ย่าง46แน่นอนเลยนะครับมันต้องทับเส้นจิตใจแน่นอนนะครับ นี่คือจุดที่เขาเจออายุ45ย่าง46ใช่ไหมครับตรงนี้ นี่คือ45นะครับ45ย่าง16ยังไงก็ต้องเจอเส้นตัดแบบนี้นะครับแบบนี้บ่งบอกถึงหนึ่งเรื่องของตัดเส้นสมองก็เรื่องความเครียดนะครับแบบนี้มีเรื่องของความเครียดเข้ามานะครับอายุประมาณ46เนี่ยนะครับต้องระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ46นะครับแต่15ไม่เท่าไหร่สุขภาพยังพอได้นะครับ แต่45 45เนี่ยนะครับมันตัดอยู่ช่วงนี้นะครับมันบ่งบอกถึงเรื่องของการรายจ่ายนะครับรายจ่ายแบบนี้นะครับวันเดือนปีก็โชว์มาเริ่มร่วมนะครับก็คือมันมีเรื่องของความเครียดจากเรื่องของการสร้างบ้านนะครับซ่อมบ้านซ่อมรถนั่นเองนะครับฉะนั้นเส้นตัดตรงนี้ถ้าเกิดเอาเงินไว้กับตัวนะครับจะกลายเป็นการโดนโกงของหายอย่างนี้ก็ได้นะครับต้องระวังนะครับภายในปี2ปีข้างหน้านี้นะครับคืออายุ45ยัง45 16เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งนะบางทีอาจจะมีการย้ายร้านก็ได้นะครับที่ค้าขายอยู่นะครับตรงนี้ถือว่าปีนี้ลงเกี่ยวกับเรื่องของร้านเต็มๆเลยจุดที่ขายเนี่ยนะครับตรงนี้ถือว่ามีโอกาสได้ย้ายนั่นเองนะครับตรงนี้หรืออาจจะมีการปรับใหม่ก็ได้นะครับปรับปรุงก็ได้นั่นเองนะครับให้รู้ว่ามันเป็นช่วงมีรายจ่ายฉะนั้นถ้าเกิดมันมีรายจ่ายไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเพราะเส้นเขาบอกไม่จ่ายถ้าไม่มีการจ่ายเกิดขึ้นนี่แหละมันจะเป็นปัญหานะครับถ้าเกิดไม่มีการจ่ายเกิดขึ้นจะทำให้เราเนี่ยเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์นะครับเอาเงินไว้อยู่ดีๆก็ต้องมีคนมาเอาไปนะครับเส้นแบบนี้นะครับถือว่ามีปัญหานะครับฉะนั้นถ้าเกิดจับจ่ายซ่อมบ้านซ่อมรถอย่างนี้ก็ได้นะครับปรับปรุงร้านก็ได้นั่นเองแต่การงานไปได้ครับเพราะว่าการงานเราจะดูร่องของวาสนาอย่างเดียวเส้นวาสนาของเขาเกิด victory นะครับแบบนี้ถือว่าไปได้ครับไม่มีเสียหายอะไรนะครับตรงนี้นะถือว่าเส้น victory แบบนี้นะครับ ถือว่าเรื่องของการงานไปได้ ในมือขวาแต่มีค่าใช้จ่ายเท่านั้นเองนะครับนี่คือลักษณะและจุดของเขานะครับตั้งแต่อายุ50ปีขึ้นไปนะครับ51 52 53 54ขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นช่วง victory เกิดนะครับแต่ว่าเกิดเกิดง่ายง่ายง่ายเกิดเกิดเนี่ยนะครับก็คือกลายเป็นว่ามันต้องเป็นเรื่องของรายจ่ายที่ยังหมุนอยู่นั่นเองนะครับแต่ย้ำนะครับเรื่องของเส้นที่มันสวยนะครับของเขามันดีอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับสังเกตนะครับนี่คือ victory นะครับของ victory ตรงนี้ เนี่ยครับตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับผมจะไม่เขียนฝานะครับตรงนี้แล้วก็ victory ใหญ่ๆตรงนี้ ระนาบของมันจะอยู่แนวเดียวกันก็คือถ้าเกิดวัดจากข้อลงมาเนี่ยมันจะตัดเหมือนกันหมด นี่คือข้อสำคัญนะครับตรงนี้มีโอกาส ถามว่าเมื่อมีโอกาสที่จะถูกรางวัลอะไรไหมตรงนี้ประมาณอายุ50ขึ้นไปนะครับประมาณอายุสัก55เนี่ยนะครับตรงนี้มีโอกาสนั่นเองนะครับตรงนี้เพราะมันมี victory เกิดขึ้นพร้อมกัน2ครั้งนั่นเองนะครับนี่คือมีโอกาสนะครับแค่ว่าแค่มีโอกาสนะครับให้รู้ว่าช่วงนั้นการเงินดีแล้วกันนะครับเพราะมือขวาได้บ่งบอกเรื่องของการค้าขายมากกว่านะ นี่คือลักษณะของลายมือนี้นะครับโดยรวมแล้วนะครับเส้นที่เราเห็นเส้นที่เราเจอในมือขวาก็คือมือเกิด victory บ่อยแบบนี้นะครับเห็นไหมครับมันกากบาทอย่างเงี้ยมันถือว่าเกิดเป็นทำมุมเป็น เครื่องหมาย victory นี่แหละนะครับแบบนี้ถือว่ากลายเป็นว่าทำอะไรก็มักจะได้เงินนะครับฉะนั้นมือนี้โดยรวมแล้วไม่ห่วงเรื่องของการได้เงินแต่ห่วงเรื่องของการ เมื่อเงินได้อยู่มือแล้วนะครับมันจะเสียไปทางไหนนั่นเองนะครับนี่คือลักษณะของมือนี้นะครับอยู่ที่เจ้าของลายมือแล้วนะครับที่จะบริหารชีวิตตัวเองนะครับโดยรวมแล้วมือขวาบ่งบอกถึงเรื่องของการค้าขายนะครับ ใช้ได้นั่นเองนะครับผ่านนะครับมือขวาถือว่าผ่านนะครับทำอะไรก็ ถือว่าใช้ได้นะครับต่อมาไปดูที่มือซ้ายนะครับมือขวาผ่านไป มือซ้าย โอเคนะครับมือซ้ายก็เช่นกันนะครับมีเส้นหักๆลงแบบนี้อีกเหมือนกัน นะฮะ เส้นแบบนี้นะครับแบบนี้เส้นจิตใจดีเนี่ยนะครับบางทีไปเชื่อคนอื่นง่ายเนี่ยตรงนี้ต้องระวังนะครับตรงนี้มีเรื่องของการเสียเงินเข้ามาทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับการเงินอยู่ไม่อยู่ก็อยู่ที่ตัวคุณแล้วครับแบบนี้ลายมือแบบนี้อยู่ที่จิตใจของคุณจะอ่อนไหวได้แค่ไหนนั่นเองนะครับตรงนี้ <coughs> หรืออย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของ การเงินเรื่องของความรักก็เหมือนกันนะครับตรงนี้รักใครมักผิดหวังนะครับตรงนี้อาจจะไม่ได้ดังใจเราเท่าที่ควรนะครับเมื่อคู่ครองบางทีคู่ครองดีแล้วครับแต่ว่าตัวเรานี่เป็นคนใจร้อนนะครับตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะเรื่องของตัวนี้เส้นตัวนี้ตัวเดียวนี่แหละจะทำร้ายเรานะครับก็คือเส้นตัวนี้บ่งบอกเรื่องของอารมณ์ร้อนนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างที่เก็บอารมณ์ไม่ค่อยจะดีเท่าที่ควรเหมือนว่า อารมณ์ในที่นี้หมายถึงว่าไม่ใช่หุนหันพลันแล่นนะครับเหมือนว่าเวลาคิดอะไรก็ตามจะทำอะไรก็ตามเนี่ยมักจะจริงจังมากเกินไปนะครับเมื่อจริงจังมากเกินไปจะทำให้เราไม่ค่อยจะมีความสุขเท่าไหร่ท่านเองนะครับฉะนั้นการผ่อนปรนก็คือการไม่ยึดมั่นถือมั่นมากเกินไปเนี่ยนะครับคือการปล่อยวางนิดนึงนะครับเอาหลักของพุทธะเรามาใช้นะครับแก่นของพุทธนะครับไม่ใช่ว่าเป็นการ ใช้หลักของพุทธะโดยการที่ไปทานอย่างเดียวไม่ใช่นะครับเข้าวัดแล้วให้เงินแล้วเดินกลับไม่ใช่นะครับการทำบุญอยู่ในขั้นของในลายมือเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องลงทุนแต่ว่าการอภัยนะครับตรงนี้แล้วก็ความโกรธการอภัยนะครับถือว่ามือนี้ต้องสำคัญต้องใช้นะครับเวลามือนี้โกรธใครแล้วโกรธนานนะครับต้องระวังนิดนึง โอเคนะครับเรื่องของคู่ครองเรื่องของครอบครัวนะครับก็แนะนำประมาณนี้นะครับนะเส้นนี้เพราะดูจากลายมือนะครับเดี๋ยว ไหนๆก็พูดแล้วนะครับ เรื่องของความรักนะครับตรงนี้ต้องรู้จักตัวเองนะครับตรงนี้จะต้องรู้จักตัวเองนิดหนึ่งเพราะเส้นของความรักตัวนี้วิ่งเข้ามาทำมุมแล้วมันชนอยู่แบบนี้นะครับแบบนี้นะตัวนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องคู่ครองได้นะครับตรงนี้ถือว่าเรื่องของคู่ครองนะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับปี2ปีข้างหน้าไม่เป็นไรหรอกนะครับ มันจะเกิดประมาณช่วงอายุประมาณสัก47นะครับประมาณนี้นะครับประมาณสัก46ไอ้47ประมาณ47เรื่องของคู่ครองประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดตรงนี้ไม่ใช่คู่ครองก็เป็นเรื่องของการ เสียเงินก็ได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูกันนะครับเข้ามาไล่เรียงกันใหม่นะ อ่ะทีนี้นะครับมาดูที่เส้นก่อนนะครับเมื่อกี้มือขวาเรื่องของมือขวาเนี่ยเส้นวาสนาไม่มีนะครับมือขวาเส้นวาสนาไม่ชัดเจนแต่มือนี้นะครับฉะนั้น เราแยกได้เลยนะครับมือซ้ายคือมือขวามือขวาสวยไม่เท่ามือซ้ายนะครับไม่เท่ามือซ้ายแต่มือขวาขยันนะครับบ่งบอกเรื่องของการขยันแล้วหาเงินนะครับฉะนั้นมือซ้ายสวยกว่ามือขวาเส้นไหนที่บอกว่าสวยนะครับจุดกลุ่มนี้นะครับเห็นไหมครับแตกวิกตอรี่รออยู่นะครับเห็นไหมแตกช่อรออยู่เนินอาทิตย์ตรงนี้ก็รออยู่นะครับแล้วก็เส้นวาสนาขึ้นมาจากตัวเองนี่แหละนะครับถึงจะไม่ใช่จากเนินจันทร์ก็ตามแหละนะครับแต่ให้รู้ว่ามันขึ้นมาเนี่ย นะครับมีเส้นวาสนาแล้วสำคัญก็คือมันไม่ค่อยตัดก็คือมันแตกช่ออยู่เรื่อยๆเนี่ยนะครับแบบนี้ถือว่าเป็นเส้นวาสนาดีนะครับแบบนี้ ตัวเราเนี่ยเราพยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ตลอดเวลานะครับแบบนี้นะครับเนี่ย ถือว่ามันใช้ได้นะครับแบบนี้นะครับถือว่าเส้นวาสนามาดีนะครับขึ้นมาเนี่ยเกิดจาก ตัวเรานี่แหละนะครับสร้างนะครับไม่ต้องไปหวังพึ่งคนอื่นเลยนะครับดวงนี้ จะสำเร็จได้จากตัวเราเพราะคุณมีเส้นที่มันเป็นวิกตอรี่กลุ่มนี้สวยๆเห็นไหมครับตรงนี้ผมไม่ขีดหมดนะเนี่ยให้รู้ว่ามันจะแตกช่ออยู่แบบนี้นะครับแล้วก็เส้นอาทิตย์ก็เหมือนกันนะครับคิดอะไรก็สมปรารถนาแล้วครับแบบนี้ส่วนมากจะ ใช้คำว่าสำเร็จเลยละครับแต่สำเร็จขนาดไหนก็อย่าเพิ่งไปแป๊กตรงนี้ละกันไอ้ตรงนี้นะครับจุดอายุของคุณกำลังอยู่ช่วงนี้เลยนะครับฉะนั้นการหาเงินโดยรวมมือนี้หาเงินโดยรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับถือว่าดีมากๆนะครับถือว่าเป็นคนที่มีความขยันมีความหาเงินเก่งแต่ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยนะครับเมื่อกี้ที่พูดมาในช่วงครึ่งฝ่ามือที่พูดเมื่อกี้นะครับไอ้โซนเนี้ย นะครับไม่พูดถึงอีกนะ เนี่ยส่วนเนี้ยไม่พูดถึงอีกนะครับตรงนี้เหมือนว่าทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ แต่ว่าต่อไปเนี่ยจะพูดถึงแนวนี้นั่นเองนะครับฉะนั้นตั้งแต่อายุ 26 27 28 29 30 ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาช่วงนี้เลยนะครับอายุประมาณเนี่ยกะด้วยสายตาอยู่ตรงนี้แหละ45นี่นะครับตรงนี้มีเจอแนวเส้นตัดนะครับนะเจอแนวเส้นตัดตรงนี้เหมือนว่ามีเรื่องของรายจ่ายเข้ามานะครับเรื่องของอายุ45มีเรื่องของรายจ่ายเข้ามานะครับเรื่องของการเสียเงินเรื่องการซ่อมบ้านซ่อมรถที่พูดไปแล้วในมือขวานะครับตรงนี้ถ้ามันเสียตรงนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าก็ระวังนิดนึงนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของสุขภาพนะครับถ้าไม่มีเรื่องของเสียเงินจำไว้นะครับให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับขับรถขับราก็อย่าเร็วมากเกินไปนะครับต้องระวังนิดนึงนะอายุ45ทางหลักโหราศาสตร์เราถือว่าเป็นเบญจเพสอยู่นะครับ25 35 45เนี่ยนะครับต้องระวังนิดนึงนะเรื่องของสุขภาพนะครับ เรื่องของครอบครัวก็เหมือนกันนะครับเรื่องของญาติพี่น้องก็เหมือนกันนะครับปีนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับอาจจะคุยกันไม่เข้าใจเท่าที่ควรนะครับฉะนั้นเรื่องของการเงินไม่ซีเรียสครับมือนี้ถือว่าเรื่องของการเงินหาเงินเก่งหาเงินได้เรื่องของอาหารนะครับธุรกิจที่คุณทำนะครับเดี๋ยวนี้ขาขายนะครับค้าขายเรื่องของค้าขายเนี่ยถือว่าไปได้ครับดวงนี้ถือว่าขายอะไรได้บ้างขายอาหารได้นะครับ ขายอาหารดีนะครับเรื่องของเสื้อผ้าก็ได้กาแฟก็ได้นะครับขนมหวานก็ได้นั่นเองนะครับเรื่องของอาหารงานเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่าง ของความสวยงามคุณทำได้หมดนะครับจำไว้นะครับของหวาน ความสวยงามนะครับมือนี้ทำได้นะครับถ้าเกิดจะขายออนไลน์นะครับสมมติจะขายออนไลน์ ก็สามารถนำเข้าพวกความงามก็ได้นะครับพวกผลิตภัณฑ์ครีมพวกนี้ได้หมดนะครับเรื่องของอาหารนำเข้าเรื่องของอาหารแช่แข็งพวกนี้ได้หมดนะครับอาหารทะเลอย่างนี้ได้นะครับถ้าเกิดมองก้าวไกลถึงระดับการ ส่งออกระดับประเทศเนี่ยก็สามารถทำได้นั่นเองนะครับก็ถือว่านำเข้านะครับเป็นอาหารนะครับให้รู้ว่าผลิตภัณฑ์อาหารกับความงามนะครับดวงนี้สามารถไปได้และจุดอายุของเขาอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้จุดอายุของเขาเนี่ยนะครับเวลาเรามองนะมันจะไปเจอเส้นที่เป็นขวากหนามข้างหน้าเนี่ยนะครับทีนี้อาจจะมีปัญหาอยู่ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับต้องฝ่าตรงนี้ไปให้ได้ก็คือตรงนี้มันเป็น V คว่ำนะครับเดี๋ยวขอใช้สีใหม่ นะครับตรงนี้มันเป็น V คว่ำนะครับ V คว่ำแบบนี้ถือว่าเรื่องของการงานการค้าขายเราเนี่ยนะครับไอ้ที่ขายอยู่เนี่ยอาจจะมีการปรับก็อาจจะหยุดนั่นแหละครับประมาณอายุสัก50เนี่ยมีโอกาสที่จะหยุดมากที่สุดนะครับตรงนี้ถือว่ามีโอกาสหยุดแล้วพอหยุดอาจจะเป็นการหยุดแต่ว่าเป็นการหยุดให้ใหญ่ขึ้นก็ได้หรืออาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนการค้าขายใหม่ก็ได้นะครับเพราะมันมีเส้นตัวนี้เกิดขึ้น เห็นไหมครับแบบนี้ถือว่าหยุดแล้วปรับมาใหม่แล้วดีนั่นเองนะครับแบบนี้ถือว่าปรับใหม่แล้วดีนั่นเองนะครับแบบนี้แต่ว่านะครับทีนี้จุดอายุของเขาอยู่ตรงนี้เพราะว่าดูจากเส้นตรงนี้นะครับที่เข้ามาเนี่ยประมาณอายุสัก40นะประมาณสัก46นะครับประมาณปีนี้ด้วยก็ได้นะครับแล้วมันมีเรื่องของการปรับนะครับเดี๋ยวขอขีดเส้นนี้นิดหนึ่งนะตรงนี้ลืมขีดนะครับตรงนี้ มีโอกาสที่จะปรับบ้านปรับร้านนะครับตรงนี้เป็นเส้นปรับนะครับแบบนี้ถือว่าเป็นเส้นปรับนะครับแบบนี้เพราะมันเป็นการขยายเป็นเส้นปรับเข้าไปนะครับวันเดือนปีก็โชว์เป็นเรื่องของการปรับนะครับแบบนี้ถือว่ามีการปรับการขยายนะครับถือว่าใช้ได้ครับปีหน้าถือว่าดีแต่ว่าปีหน้าต้องระวังเรื่องของสุขภาพตัวเองนะครับต้องระวังเรื่องของความเครียดนะครับปีหน้าอย่าให้ความเครียดเข้ามารบกวนนะครับถือว่าปีหน้ามีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะครับหรือเรื่องของความเครียดนะครับเพราะเส้นนี้วิ่งเข้ามาทำมุมนะครับเส้นเข้ามาทำมุมแล้วหยุดนะครับ ให้รู้ว่าเส้นนี้ถือว่าเป็นเส้นที่ทำให้เราเครียดแล้วกันนะครับตรงนี้ก็ระวังเรื่องของความเครียดเรื่องของสุขภาพนะครับเรื่องของการเงินนะครับแต่การเงินปีหน้าหาเงินเก่งนะหาเงินเก่งแต่สุขภาพจะไม่ค่อยดีหรืออาจจะมีเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งที่ทำให้เครียดก็ได้เพราะดูดวงจากวันเดือนปีเข้าไปนะครับมีปัญหาเรื่องของความเครียดจากลูกนะครับจากลูกน้องนะครับแบบนี้ก็ต้องระวังนะเรื่องของลูกเรื่องของลูกน้องหรืองานใหม่ที่เรากำลังจะไปขยายก็ได้นะครับปีหน้ามีเรื่องของความเครียดตัวนี้เข้ามา แต่ถ้าเกิดไม่มีพวกนี้ช้อยพวกนี้ทั้งหมดก็กลายเป็นว่าตัวเรานี่แหละนะครับต้องระวังนิดนึงแม้กระทั่งเรื่องของคู่ครองก็จะประมาทนะครับโดยรวมแล้วคู่ครองไม่เสียหายแล้วครับปีหน้าแต่ว่าอยู่ที่ตัวเรานี่แหละนะครับอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นั่นเองนะครับความรักตรงนี้ถือว่าเพศตรงข้ามนะครับแบบนี้ถ้าเกิดเป็นลูกก็จะเป็นลูกผู้ชายถ้าเกิด ส่วนความรักคนอื่นก็จะเป็น พ่อก็ได้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่หรืออย่างหนึ่งก็อาจจะเป็น คนที่ไปค้าขายใกล้กันอย่างนี้ก็ได้นะครับให้รู้นะครับแค่ประมาณนะครับแค่ประมาณจุดอายุนะเพราะจุดอายุมันไม่ได้มาวัดมือพิมพ์มือ 100% ฉะนั้นจุดที่บอกจะบอกว่าอายุ 100% เนี่ยอยู่ตรงไหนผมไม่ได้วัดมือก็เลยกลายเป็นว่าแต่สถิตินะครับเส้นนี้คือเส้นอายุ 45 นั่นเองนะครับ45 ตรงนี้ถือว่ามีเรื่องของ การเงินเข้ามานะครับถือว่ามีเรื่องของการเงินเข้ามาให้เสียเรื่องของสุขภาพเข้ามาทำร้ายเรานะครับต้องระวังนิดหนึ่งแค่นั้นเองนะครับดวงของคุณจะดีนะครับเมื่อถามว่าโชคลาภมีไหมโอกาสที่จะถูกลาภลอยมีไหม victory ตัวนี้แหละครับจะคำตอบได้นะครับกะด้วยสายตาต้องอายุ50นะครับตรงนี้ถือว่าเป็น victory ก็คือจะเกิดโชคลาภจากด้านใดด้านหนึ่งถ้าเกิดค้าขายก็ค้าขายสำเร็จนั่นเองนะครับถ้าเกิดซื้อหวยรวยเบอร์ก็ช่วงนั้นก็จะมีเรื่องของการถูกหวยเข้ามานะครับให้รู้ว่าเส้นที่มันแตกช่อเนี่ยนี่คือเส้นความหวังนะครับถ้าเกิดหวังอะไรมักจะได้อย่างนั้นนั่นเองนะครับนี่คือถ้าหวังเรื่องของการค้าขายก็จะค้าขายสำเร็จนะครับถ้าเกิดหวังถูกหวยใต้ดินนะครับก็จะถูกใต้ดินถ้าถูกลอตเตอรี่ก็จะถูกลอตเตอรี่แต่ลอตเตอรี่ระดับไหนอันนั้นตอบไม่ได้นั่นเองนะครับอยู่ที่ดวงใครดวงมันนะครับกลายเป็นว่าให้ตรงนี้ถือว่าเป็นเส้นโชคดีแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับแต่ว่าช่วงอายุประมาณสัก49เนี่ยเป็นวีคว่ำตรงนั้นไม่ค่อยจะดีเท่าที่ควรนะครับใช้ว่าเป็นวีคว่ำเรื่องของการงานการจะมีการเรื่องของค้าขายก็จะเพิ่งไปไว้ใจใครนะครับตรงนั้นอาจจะเป็นเรื่องของถ้าเกิดเราไปเช่าที่เช่าทางเขาเนี่ยนะครับตรงนั้นอาจจะมีการปรับร้านย้ายร้านหรือขยายร้านก็ได้นั่นเองเราเห็นเยอะมากนะครับพอเราขายดีเนี่ยเจ้าของที่เจ้าของทางเขาก็จะต้องการที่คืนอย่างนี้ก็ได้นะครับแม้กระทั่งปีนี้นะครับปีนี้ถ้าเกิดไม่มีการซ่อมบ้านซ่อมรถขยายร้านเนี่ยนะครับก็มีโอกาสถ้าเกิดไปเช่าเขาอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้การปรับนั่นเองนะครับแต่ว่าปีหน้านะครับปีหน้าถ้าเกิดเรื่องของการปรับร้านนะครับอาจจะมีการปรับต่อเติมอาจจะมีเรื่องของปัญหาเรื่องของค่าเช่านะครับเรื่องของค่าเช่าเรื่องของการสัญญาต่อนะครับให้รู้ว่าปีหน้ามีความเครียดเรื่องของเอกสารการต่อก็ได้นะครับหลายอย่างนะครับเมื่อไม่เจอตัวเนี่ยผมจะพูดไปกว้างๆแล้วมันพอมันกว้างแล้วมัน จะค่อนข้างที่จะยาวนะครับให้รู้ว่าจากช่วงนี้นะครับให้บริหารดีๆไปก่อนนะครับเรื่องของการเงินก็จะประมาทนะครับถือว่าเป็นช่วงที่รายรับนะครับน้อยกว่ารายจ่ายนะครับถือว่ารายจ่ายมันเพิ่มขึ้นนั่นแหละจากที่มันไม่เคยมีนะครับก็จะมีรายจ่ายเข้ามานะครับเนี่ยคือลักษณะแบบนี้ไปนะครับ ฉะนั้นนะครับปีหน้านะครับก็คงจะสรุปเลยนะครับอายุ46เนี่ยต้องระวังเรื่องของสุขภาพตัวเองนะครับ2ก็คือเรื่องของลูกนะครับก็อาจจะมีปัญหากับลูกได้นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการเงินกับลูกที่จะส่งต่อเข้าเรียนอยู่ไหมอย่างนี้ก็ได้นะครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือสัญญาเช่านะครับต้องเคลียร์กับเขาให้ดีนะครับดูให้ดีนะและกระทั่งเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในปีหน้าเช่นกันเพราะเส้นนี้มันเหมือนว่าจะรอแล้วนะครับต้องคุยกันให้ดีนะครับแต่เรื่องของการงานเรื่องของอาหารเรื่องของการค้าขายไม่มีปัญหานะครับปีนี้กับปีหน้าถือว่าค้าขายได้ครับถือว่าไปได้เลยนะครับจะมีปัญหาเรื่องของค้าขายก็ตอนอายุ49นู่นนะครับ ก็จะยาวนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะครับก็คงจะ ให้ความรู้นะครับประมาณนี้ไหมเดี๋ยวเราดูเวลาก่อนน่าจะประมาณนี้แหละครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายลายมือนี่โดยรวมแล้วนะครับถือว่าลายมือสวยนะครับเป็นคนที่มีความขยันมีความอดทนนะครับมีความฉลาดการทำมาหากินแต่ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ของเรานี่แหละครับใจร้อนเกินไปไหม2ก็คือจริงจังมากเกินไปไหมถ้าจริงจังมากอาจจะไม่มีความสุขในเรื่องของการงานในเรื่องของระบบครอบครัวก็ได้นั่นเองนะครับต่อมาก็คือเรื่องของการใจดีเกินไปนะครับเรื่องของการเงินก็เหมือนกันนะครับเขาเรียกว่ารักใครมากผิดหวังนะครับให้เงินใครไปแล้วนะครับกลายเป็นว่าให้ไปแล้วมันจะศูนย์นะครับก็จะเป็นแบบนี้ไปนะส่วนมากลายมือนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรต้องผ่านอายุ50ขึ้นไปแล้วจะดีมากๆนะครับตรงนี้ถือว่าช่วงนี้ช่วง45เป็นเบญจเพสนะครับประคองไปก่อนนะถือว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกร่างการค้าขายนะครับถือว่าใช้ได้นะครับปีหน้าลงเรื่องของการเงินปีนี้กับปีหน้านะครับ เรื่องของการเงินนะครับคนอื่นขายไม่ได้แต่เรามีโอกาสที่จะขายดีกว่าคนอื่นนะครับก็จะประมาณนี้ถ้ายังไม่ดีมาโทษที่ควรก็พยายามมองหาลู่ทางใหม่นะครับถือว่าดวงของเรานะครับมันมีปัญหาเรื่องของสุขภาพกับครอบครัวมากกว่าแต่ว่าเรื่องของการเงินมันถือว่าหาได้นะครับตรงนี้ก็ อยู่ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรเลยก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าฝืนดวงได้สุดๆนะครับถือว่าโอ๊ยไม่เป็นไรเราอายุ45ฉันสบายมากเลย45 46เนี่ยนะครับสบายก็แสดงว่าคุณนั้นถือว่าเป็นคนเหนือดวงนะครับถือว่าสุดยอดนะครับก็คงประมาณนี้ ก็คงให้ความรู้ประมาณนี้ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของลายมือนะครับขอบคุณสำหรับเจ้า ท่านผู้ชมที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหรือท่านผู้ชมที่ต้องการทำคลิปวิดีโอแบบนี้ก็สามารถติดต่อทางไลน์ได้เลยนะครับแบบนี้ถือว่ามีค่าใช้จ่ายยังไงนะครับค่าครูเท่าไหร่แล้วก็ถ่ายลายมือแบบไหนนะครับให้ข้อมูลแบบใดบ้างนะครับก็จะอธิบายนะครับอยู่ที่ไลน์นะครับก็มีความชัดเจนที่ไลน์ก็ add ไลน์มาเลยตามเบอร์โทรที่เห็นนะครับก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับขอบคุณมากๆครับเจ้าของลายมือนะครับขอบคุณมากๆเลย